สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม มีพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายแม่ประดับนะครับบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่2ตัวเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับมาเปิดได้ไหมนี่เดี๋ยวสิเขาสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้มีของงามฝากพี่น้องเนาะ
จ้า
อยู่2ตัว
จ้า
เป็นควายสาวแม่
จ้าควายสาวจ้า
เอาตัวแรกก่อนเลยมีซื้อป่ะครับนี่
มีอยู่จ้าน้องสโบจ้า
น้องสมโอเพิ่นเป็นเล่ากองไหนแม่
สายอุทัยค่ะ
สายอุทัยเนาะ
จ้า
อายุ
ปี7 เดือนค่ะ
ปี7 เดือนสูงที่
131บวกลบจ้า
บอหลุด130เนาะ
จ้า
นะครับ 131นะครับผม
จ้า
เป็นควายสาว
จ้า
ฟันน้ำนมอยู่เนาะ
จ้าฟันน้ำนมยังอยู่ครบเลยแหน่นติ๊กเลย
อ่ะ มาเบิ่งโครงสร้างหน้าตาเพิ่นหัวโหนกดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
หัวโหนกควายไม่ตำหนิหยัง
จ้าบ่มีจ้า
นะครับเบิ่งอกเผาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น นะเบิ่งหัวเพิ่นหัวกระโหลกใหญ่ดีลำตัวยาวเนาะ
จ้า
ลำตัวยาวนะครับเบิ่งท้ายยกสูง
ขวัญดีดี
เบิ่งเล็บเพิ่นก่อนนะครับเล็บดี อ่ะขาไหล่ด้านหลัง เพิ่นก็สิได้เรื่องลำตัวยาวพร้อมนะครับตัวนี้
จ้า
กกหางพุ่มหางหางเป็นพัวเลยขานมซีเต่าเนาะ นะครับนมซีเต่า
จ้า
จูงเดินหน้าหน่อยแม่ จูงเดินหน้าหน่อยเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งด้านนี้กันไปตื่นกินนิดนึง เดี๋ยวออกมาจะแกงหน่อยครับมื้อนี้ มืดครึ้มนะครับฝนตก มาเบื้องด้านนี้กัน นะครับดังคมดีนะครับดังคม โอบกพร้าวสวย โครงสร้างนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้น้อง สมโอเนาะ
จ้า
นะครับ สูง131เปิดเวลาเลยแม่
เปิดไว้77,000จ้า
77,000ราคานี่ก็ต่อได้ให้เก่า
จ้า จ้าต่อได้คือเก่าค่ะ
มือตำหนิเนาะประกันตำหนิเนาะ
จ้า
นะครับผม ขวัญทัดดอกไม้ก็มีหมดแม่
จ้ามีอยู่ค่ะ
ขวัญทัดดอกไม้เนาะ ด้านซ้าย
จ้า
บอกเบอร์พี่น้องกันแม่
085-676-3887ค่ะ
ของแม่ประดับเนาะเปิด
จ้า
ตัวแรกไว้70,000เท่าไหร่แม่
77,000ค่ะ
77,000ราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะผม
จ้า
มาเบิ้งตัวที่สองกันนะครับอันนี้มีซื้อบ่แม่
มีอยู่จ้า
น้องสายฝนเล่าก่อบ้างไหนแม่
น้องสายฝนจ้า ลูกหลานเก้าเจริญจ้า
สายทางเก่าเจริญเนาะ
จ้า
แต่บ่มีเอกสาร
จ้าบ่มีจ้า
นะครับอายุตอนนี้
ปี3 เดือนค่ะ
ปี3 เดือนสูงที่
127จ้า
127นะครับผมมาเบิ้งข้องงานของเพิ่นเป็นสีดอกเหล้าสวยนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
สีสวยหน้าตาหนาเขาเพิ่นก่อน
<laughs> ขวัญนี่ดี
หน้าเขาเปิด นะครับอัตลักษณ์มี อ่องคอโอกเผาสวยนะครับเล็บดีเนาะเล็บมนสวยไม่ตำหนิกัน
จ้า จ้าบ่มีจ้า
รับประกันตำหนิเป็นสีสวยเลย อ่ะเบิ่งอ่างเบิ่งท้ายเพิ่นหางเป็นพัวงามพี่น้องครับหางเป็นพัวโคนหางใหญ่เป็นควายน้อยอยู่เนาะ
จ้า
นะครับนมสีเต่าเม็ดใหญ่เลยน้องเบิ่งนมเพิ่นสีเต่า อ่ะเบิ่งด้านนี้กัน ผู้ที่ว่าตามหาสาวน้อยสาวสวย นะครับสูง127แล้วติแม่
จ้าสูง127จ้า
สูง121อ่ะจูงพี่ไปเนี่ยจูงให้พี่น้องเบิ่งท่าเดินท่าย่างกัน นะครับเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ไม่ละไม่ ยางปัวปัวยางดีดี
ย่างดีเนาะเชื่องเนาะ
<laughs> จ้า
อ่ะนะครับมุ้ยตำนี้ยังครับสำหรับน้องยังก็แม่
จ้าบ่มีจ้า น้องสายฝนจ้า
น้องสายฝนนะครับปี4 เดือนสูง127ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่แม่
75,000จ้า
75,000กับตอนที่เก่า
จ้า
หรือมาเอาแพ็คคู่รถพิเศษให้เนาะ
จ้า
มีรถส่งให้
จ้ามีรถรับส่งเรียบร้อย <laughs> จ้า
อยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาคุยกัน เอาบอกเบอร์อีกรอบนึงแม่
085-6763887ค่ะ
ของแม่ประดับบ้านสว่างพัฒนานะครับผมวันนี้เปิดที่2ตัวเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นน้องสมโอสาวสวยสูง131
จ้า จ้า
77,000บ่แม่
จ้า
แล้วก็น้อง สายฝน
น้องสายฝน
70,000เท่าไหร่กันแม่
75,000จ้า
75,000ต่อได้ทุกตัว
จ้าต่อได้ทุกตัวค่ะ
เอามักตัวใดก็โทรหาแม่ประดับโดยตรงเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามและกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องชาพาเที่ยวไว้สักคลิปนี้ สวัสดีครับ